ถึงน่ะวนเถอะยังไงก็ไม่ได้
สวัสดีค่ะดารณีดารณีบอกสวัสดีค่ะพี่เจนดารณีเห็นคอมเมนต์ยังไม่รู้อะ
ไปถามท่านแม่อยู่ข้างในน่ะ
อันนี้มะละกอสดๆจากต้น
มะละกอสดๆจากต้น
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
มีแต่นิชาพักนิชาพักอยู่
เพราะ AI เพราะ AI เราถึงได้มาเจอ
ใช่
ไม่ใช่ใครเข้ามาในนั้น
นี่ไงแม่จะ
ใครเข้ามาเราเพิ่งเข้ามาแบบไม่รู้ว่า
อ้าว เจอแล้วเจอแล้ว
แม่ค่ะ
แม่เดินไปโอ้เดินเข้าตรงกล้องก่อน ดีรู้สึกสดชื่น สดชื่นมากๆ
มาถึงที่นี่แล้วเมื่อวานนะพอไปงานแต่งเสร็จเนาะก็ว่าเข้าไปไหว้องค์พระก่อน ถ้าเราจะได้ไหว้ยังไงก็ได้ไหว้เนาะเหมือนเขาทำงานไม่รู้วันนี้แม่จะได้ไลฟ์หรือเปล่าเนี่ยทุ่ม
ก็กลับมาไลฟ์ทันนะที่บ้านเปิดมี Wi-Fi อยู่ เปิด Wi-Fi ไลฟ์
ไม่รู้เดี๋ยวเราติดลมก็
โอ้คันคอพี่น้อง นั่งเครื่องมาลงเลย
เขาหันเขาพอเวลาเขาไลฟ์สดเขาจะหันเขาแล้วเขาไปหันเขาหันตัวหนังสือเขา
โอเควันนี้ก็จะไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวจะ
ให้หน่อยโอ้โอ้เดี๋ยวนะ โอ้มันบอกแม่รู้ว่ามันขัดโอ้ เดี๋ยวนะ อ่ะกูคนนี้สิ ตอนนั้นที่เที่ยวเยอะนะคะ
รถมันติดไง
อ๋อ
ที่เที่ยวเยอะอยู่นะมหาชัย
ก็เลยมาช้า ช้าค่ะ จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ดีๆนะ
ไปธุระกันบ๊ายบาย
ได้
ดารณีเห็นไหมเอ่ยใครเอ่ยดารณี
ดานีเดี๋ยวพรุ่งนี้ใครเจอกันนะดานี น้องเพิ่งบอกว่าจะกินข้าววันละ10 เม็ด แม่อยู่ข้างในน่ะ
อันนี้มะละกอสดๆจากต้น
มะละกอสดๆจากต้น อร่อยมาก อร่อยเลิศเลิศรส เอ๊ะรับโทรศัพท์เพื่อน
แม่อยู่ข้างในน่ะ
อันนี้มะละกอสดๆจากต้น
มะละกอสดๆจากต้น
สมมติกับอินี่กับเรือไอ้คุณรู้
อ๋อ ไอ้เล็กอยู่ไหนอะ
เราไม่เห็นเขาหรอกเขาเห็นเรา
เหรอ เหรอ
เขาเห็นเรา
อ๋อ
ไม่ถึงน่ะวนเถอะยังไงก็ไม่ได้
สวัสดีค่ะดารณีดารณีบอกสวัสดีค่ะพี่เจนดารณีเห็นคอมเมนต์ยังไม่รู้อะ แก อยากรู้อยากเห็น อยากรู้อยากเห็นมากเลยโค ชาโค
แล้วเราไม่มาจากนี่เลย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทักทายกันตอนเย็นๆเหมือนเช่นเคยค่ะกับบ้านไร่เจนกมลค่ะเพื่อนๆ
ลม
อ๋อรับลม
อืม
คาเฟ่รับลม
รับลม
ไปกิน
อืมไปกินข้าวตรงนั้น ค่ะ
เห็นคอมเมนต์แล้วคอมเมนต์ได้แล้ว
เหรอโอ้
10 วันใช่ไหมพี่สมบัติโดนบล็อกคอมเมนต์ไป10
อืม
วัน
น้องสมบัติสวัสดีจ้า
เจอกันแล้วค่ะพี่สมบัติ ข้าจะไปเต้นรถแห่อยู่พี่น้องม่วนม่วน เต้นจนว่าลืมอายุลืมว่าเจ้าของอายุหลายแล้วพี่น้อง เอาเต้น เกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนการสอนทางด้านวิศวะค่ะ
อืม
ส่วนมากเราจะส่งตามมหาลัยส่งมหาลัยก็ประมาณแค่ 30% นั้นส่งนอกเลย เดี๋ยวมี
เออพี่เจนพี่เจนได้หมด
เจอกันแล้วเหรอดารณีบอกเจอกันแล้วค่ะ
เจอกันแล้ว
ตัวจริงสวยมากดารณี creator ค่ะชาวเลียวจะมา meeting ที่บ้าน จะมาพบปะพูดคุย
ใช่โบบอกแกว่าอะไรก็ดี
ค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
มีแต่นิชาพักนิชาพักอยู่
เพราะ AI เพราะ AI เราถึงได้มาเจอ
เชิญค่ะเชิญใช่
ตามให้มันแต่แม่อยู่ข้างในน่ะ
อันนี้มะละกอสดๆจากต้น
โอ้ มะละกอสดๆจากต้น
ให้หน่อยโอ้ โอ้เดี๋ยวนะ โอ้มึงบอกแม่รู้ว่ามึงตัดโอ๊ต เดี๋ยวนะอ่ะกูคนนี้สิ
บอกพี่ตู่มากินข้าวด้วยกัน มาให้แกมาเอาข้าวไปนี่ด้วย เดี๋ยวเจนก็จะขอลงไลฟ์สดแค่นี้นะคะเพื่อนๆใครมาช้าก็มาดูย้อนหลังเอานะคะเพราะว่าเดี๋ยวเจนจะไปวัดไร่ขิงค่ะเดี๋ยวจะไม่ทัน เดี๋ยว
โทรไป หลุด เนี่ยเออมันฟังอยู่ฟังอยู่
สมบัติพี่ลำดวนน้องดารณีแล้วก็ทุกๆท่านนะคะ แม่เล็กมาแล้ว <laughs> จะลงแม่เล็กมา แม่เล็กไพวันสวัสดีค่ะ
สวัสดีสมมุติกับอินี่กับเรือไอ้สบู
อ๋อ ไอ้เล็กอยู่ไหนอะ
เราไม่เห็นเขาหรอกเขาเห็นเราเออเขาเห็นเรา
เหรอ เหรอ อ๋อ
โอ้ย จามค่ะ เป็นอัน สวัสดีทั้ง3 ล้านคนดูด้วยนะคะ สวัสดีจ้า ดิชาพัฒน์ก็หนาวอากาศเย็นเย็น อากาศสดชื่นมากเพื่อนๆ อากาศดีมากๆเลยค่ะ อากาศเย็นสดชื่น แจ่มใสมากๆเลย มาหาเราแล้ว เดี๋ยวเจ้าอาวาสจะจำวัดก่อน สวัสดีจ้ะพี่เอ ดารณีสวัสดีพี่เอค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
สวัสดี
พี่สม อากาศหนาวเย็นสดชื่นสดชื่นจ้า สวัสดีค่ะแม่เล็ก สนุกสนุกจ้า ดารณีบอก เดี๋ยวเจนจะพาแม่ขนมเข่งไปวัดไร่ขิงเข้าน้ำไหมคะ
เข้าละ ค่ะ เข้าเนาะ
เดี๋ยวเจนจะพา แกอยากรู้อยากเห็น อยากรู้อยากเห็นมากเลยโค ชาโค
แล้วเราไม่ให้มันออกมันนี่เลย ออก
ว่าเสียงดังหรือไม่ดัง
เสียงอะไรนะใครบอกเสียงแปดหลอด
แปดหลอดแปดหลอด เสียงแปดหลอดเวลาออกไล่น่ะเสียงจะดังมาก
เจนแบบอู้สุดๆเลยกับสารคาม ว่าได้กินข้าวเหนียวไหมอยู่หมู่บ้านได้กินไปคำหนึ่งอยู่ทงนาพี่น้อง กินกับซอยจุแซ่บแซ่บข้าวเหนียวใหม่ๆนะพี่น้องเนาะขึ้นจากทงนาใหม่ๆบอกไอ้ตุ๊กมาดูรูปมัน โทรหาแม่ขนมเข่งนี่ไลฟ์สดอยู่ พอดีแม่ขนมเข่งจะมาเที่ยวหาที่นครปฐมค่ะ แม่ขนมเข่งมาจากแพร่ อากาศหนาวเย็นสดชื่นสดชื่นจ้า
ตอนนั้นที่เที่ยวเยอะนะคะ
รถมันติดแม่
อ๋อที่เที่ยวเยอะอยู่นะมหาชัย
ก็เลยมาช้า ช้าค่ะ จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ ดีๆนะ
นึกว่ามีข้าวเหนียวมานำพี่น้องมีแต่ข้าวเจ้าหมดเลย ก็ลืมถามไปเนาะว่าข้าวเหนียวมีหลายบ่ อยากกินข้าวเหนียวใหม่ดีรู้สึกสดชื่น สดชื่นมากๆ
เขาส่ง location มาแล้ว ก็บอกว่าอยู่ตอนไหน โอเคค่ะ
โอ้เอาหน้าออกมาโอ้หน้าออกมาโอ้ยินหน้ามาดิ
นี่
อเล็ก
ว้าวว้าวนั่นใครน่ะแม่เล็กบอก
อเล็กอะใส่เสื้อชมพู
เปลี่ยนน้ำให้ท่านหน่อย เดี๋ยวต้องทักหาพี่ตู่หน่อย